Hyundai ประเทศไทยเปิดราคาอย่างเป็นทางการสำหรับตัว All New Hyundai Stargazer รถมินิ เอ็ม พี วี เบาะ หกถึงเจ็ด ที่นั่ง โดยจะเป็นรถยนต์นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียทั้งคัน ตัวรถแต่ละรุ่นย่อยจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ รายละเอียดออปชั่นเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดยตัว Hyundai Stargazer ในประเทศไทยนะครับจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย เริ่มต้นจากตัว หนึ่งจุดห้า Trend นะครับ เจ็ด ที่นั่ง มาพร้อมกับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัว หนึ่งจุดห้า Style เจ็ด ที่นั่ง ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดห้า Smart เจ็ด ที่นั่ง ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุดนะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Smart หก ที่นั่ง เป็นเบาะ Captain Seat นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มขึ้นจากตัว เจ็ด ที่นั่งอยู่ที่ สองหมื่น บาท โดยตัว Stargazer นะครับจะมาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งคู่แข่งโดยตรงนะครับของตัว Stargazer นะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Veloz นะครับ Mitsubishi Xpander Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับรวมถึง Honda บี อาร์ วี โดยตัว Hyundai Stargazer นะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับแบบ สี่ สูบแถวเรียงนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดได้เพียง อี สิบ นะครับเหมือนกับตัว Creta เลยนะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับก็จะมีตัว Normal Eco Sport แล้วก็ Smart นะครับ ส่วนของตัวรายละเอียดสเปคออปชั่นของตัวเวอร์ชันไทยนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งดีไซน์ทางด้านหน้านะครับก็เหมือนนำตัว Staria นะครับมาย่อส่วนเลยนะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายออกคล้ายๆกับตัว Xpander นะครับโดยตัวล้อลอยนะครับจะมาพร้อมกับล้อลอยขนาด สิบหก นิ้ว ใช้ยางขนาด สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ส่วนด้านหลังตัวรถนะครับถือว่าเป็นความโดดเด่นของคันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี ที่ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างแปลกนะครับไม่เหมือนกับรถค่ายไหนเลยนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในของตัว Stargazer นะครับจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ ก็คือเบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง และก็เบาะ สาม แถว หก ที่นั่งนะครับ โดยตัวเบาะ สาม แถว หก ที่นั่งนะครับ เบาะตรงกลางนะครับจะเป็นเบาะ Captain Seat นะครับ ซึ่งจะมีมาให้ในตัวรุ่นท็อปเท่านั้น และเป็นค่ายเดียวนะครับใน segment นี้นะครับที่มีเบาะ สาม แถว หก ที่นั่งให้เลือกนะครับ สำหรับดีไซน์ทางด้านตอนหน้านะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับมาตรวัดความเร็วเป็น Full Digital ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว พร้อมกับหน้าจอตรงกลางนะครับที่เป็นทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว วางเชื่อมต่อกัน โดยจะรองรับตัว Apple CarPlay Android Auto ตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย Multi Function สี่ ก้านนะครับสามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับตัววัสดุโครเมียมต่างๆนะครับดูมีความหรูหราพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศนะครับ Ambient Light มาให้ นอกจากนั้นนะครับคันนี้ก็ยังมีการออกแบบนะครับตัวคอนโซลนะครับเป็นแบบ สอง ชั้นนะครับสามารถเก็บของได้ ส่วนดีไซน์คันเกียร์ตรงกลางนะครับดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างทันสมัยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับยังคงเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะครับยังไม่มีการติดตั้งตัวเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเบาะแถวที่สองนะครับก็ยังมีการติดตั้งนะครับตัวช่องแอร์ทางด้านหลังมาให้ แล้วก็ยังมีการติดตั้งนะครับตัวโต๊ะพับนะครับบริเวณหลังเบาะแถวที่หนึ่งมาให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับก็มีการติดตั้งมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ มีการติดตั้งตัวแท่นชาร์จไร้สายนะครับหรือว่า Wireless Charger พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงนะครับมีตัวระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติมาให้นะครับ ส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะครับก็ถือว่าไม่ได้น้อยหน้าคู่แข่งนะครับมีเพียงแค่ตัว Cruise Control นะครับที่ไม่ได้เป็น Adaptive เหมือนกับตัว บี อาร์ วี นะครับ รวมถึงนะครับไม่มีการติดตั้งตัวกล้องมองภาพรอบคันมาให้นะครับเป็นแค่กล้องมองภาพขณะถอยจอดเท่านั้น ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐาน จนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ สำหรับสีตัวถังภายนอกนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะครับก็จะมีสีเงิน สีเทา สีดำ แล้วก็สีขาวมุกนะครับโดยตัวรุ่น Smart นะครับหกที่นั่งนะครับจะสามารถเลือกหลังคาดำนะครับเป็นแบบ Black Roof เพิ่มเงิน สองหมื่น บาทได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว All New Hyundai Stargazer นะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่รุ่นย่อยนะครับมีทั้งตัวเจ็ดที่นั่งและตัวหกที่นั่งซึ่งไม่มีค่ายไหนเลยนะครับที่มีเบาะ Captain Seat มาให้เหมือนตัว Hyundai รุ่นนี้นะครับ ประกอบกับรุ่นนี้นะครับผมมองว่านะครับวัสดุภายในต่างๆ รวมถึงดีไซน์นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับ สู้คู่แข่งอย่างตัว Xpander ได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Stargazer รุ่นนี้นะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ